ใครที่อยากจะดู stream เกม FIFA Online สี่ หรืออื่นๆ ก็สามารถดูได้ที่เอ่อ Facebook Fanpage ของผมนะครับ สามารถติดตามได้ที่เอ่อใต้ description ข้างล่างนะครับผม กำหนดการวันเวลาที่จะ stream เดี๋ยวจะบอกไว้ล่วงหน้าที่ Facebook Fanpage นะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามกันนะ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการแนะนำแล้วก็รีวิวนักเตะกันนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็มาขอนำเสนอเป็นสองดูโอนะนะครับผมก็ปัจจุบันนำทัพให้กับสิงห์บลูเชลซีนะครับผมถ้าสองคนนี้ฟอร์ม peak หมายถึงตัวจริงนะแม่ง peak เลยแต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบว่าทุกคนเขาคาดหวังว่าเฮ้ยพวกมึงต้องทำผลงานได้ดีอะฟอร์มกับเงียบกิ๊บนะก็คือ นานๆทีจะโดดเด่นให้เห็นบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับแต่ว่าพอมาพูดถึงในเกมนะครับเรียกได้ว่าเก่งทั้งคู่อย่างน่าประหลาดใจนะครับผมนั่นก็คือมิชี่บาชูยี่ปี Best of Europe แล้วก็เป็นลอสบาร์คลีย์ปี Best of Europe นั่นเองนะครับผม ที่อยากจะมานำเสนอสองคนนี้เพราะว่ามันเป็นนักเตะที่นอกสายตาใครหลายๆคนด้วยครับแล้วก็สองเลยเนี่ยใครที่ full เชลซีแล้วยังไม่เคยใช้สองคนนี้ แนะนำนะอยากให้ลองใช้กันดูนะครับผมเรียกได้ว่าเก่งอย่างน่าแปลกประหลาดใจ <laughs> เก่งแบบแปลกๆแต่มันเก่งจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงมิชี่มาชูยี่กันก่อนนะสำหรับมิชี่มาชูยี่เนี่ยก็เป็น striker ที่มีความเร็วครับที่วูบวาบนะคือมีช็อตที่กระชากและกองหลังตามไม่ทันมันมีให้เห็นอยู่ในหลายๆครั้งนะครับส่วนเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยเรียกได้ว่าเอ่อแข็งแกร่งแข็งแกร่งมากๆนะครับผมเนื่องจากมีค่าพลังความแข็งแกร่งกับสมดุลที่เยอะนะเกือบแตะร้อยนะครับผมแล้วก็ยังจะมีสรีระที่ดีนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าหนักเก้าสิบเอ็ดเนี่ยจึงทำให้เรื่องของ physical เขาเนี่ยดีมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ยังจะมีความเร็วความคล่องตัวที่ดีแปลกๆอ่ะคือปกติแล้วผมจะย้ำนักย้ำหนาเสมอนะว่ากองหน้าที่ตัวสูงใหญ่มักจะมีความคล่องตัวที่น้อยนะครับแต่สำหรับมิชี่บาชูยี่ไม่ใช่นะผมมองว่าบาชูยี่เนี่ยมันคล่องมันมันดูพลิ้วมันดูพลิ้วแปลกๆนะครับผมก็เลยมาดูอ๋อมันมีค่าเออความคล่องตัวสูงถึงแปดสิบเก้านี่เองก็เลยทำให้ หมดข้อสงสัยครับและสำหรับมิชี่บาชูยี่เนี่ยเป็น striker ที่ สูงใหญ่มีความคล่องตัวและยังจะมี skill move สูงถึงสี่ดาวด้วยจึงทำให้จังหวะที่เอ่อต้องเลี้ยงเมื่อโดนเดี่ยวกับกองหลังฝั่งตรงข้าม หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมักจะทำได้ดีให้เห็นอยู่ในหลายๆครั้งนะครับส่วนเรื่องการจบสกอร์ก็คงไม่ต้องพูดถึงเนาะเนื่องจากบาชูยี่เนี่ยเป็นหนึ่งใน striker ที่ถนัดเอ่อสองเท้าเลยนะครับจึงทำให้มีความได้เปรียบในการจบสกอร์นะไม่ว่าจะเป็นการยิงในกรอบเขตโทษหรือยิงนอกกรอบเขตโทษไม่ว่าจะเป็นเท้าขวาหรือเท้าซ้ายเนี่ยสำหรับมิชี่บาชูยี่เนี่ยก็ทำได้ดีพอๆกันเลยครับอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะที่ยิงได้คมจนเวอร์วังแต่ก็เป็นนักเตะที่ถ้าให้เทียบกับเกรดกองหน้าระดับ top ๆได้กันเองอ่ะก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ยิงได้คมครับยิงได้คมใช้ได้และยังจะถนัดสองเท้าด้วยเรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆสำหรับมิชี่บาชูยี่นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงพลังแฝงกันก่อนนะหลักๆเลยก็มีพลังแฝง Flair นะกับ Power Header ก็จะมีเอ่อ ทักษะสร้างสรรค์นะบางทีคือมันจะเล่นท่าให้อัตโนมัตินะในขณะที่เราเลี้ยงหรือในขณะที่เรายิงอะไรประมาณนี้นะครับและยังจะมี power header ด้วยจึงทำให้มิชี่บาชูยี่เนี่ยเป็นกองหน้าที่เรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกหากินแกเลยนะ เรียกได้ว่าแปลกประหลาด เรียกได้ว่าแปลกประหลาดนะสำหรับมิชี่มาชูยี่นะครับ ก็ถือว่ามันเก่งเว้ย เก่งแบบ เก่งแบบเหนือเหนือความคาดหมายจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องความคมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงค่าพลังที่โดดเด่นกันก็เป็นเรื่องของจบสกอร์ที่สูงถึง เก้าสิบแปด นะ แล้วก็มีพลังการยิงที่สูงถึง เก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนเรื่องการหาช่องหาพื้นที่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ถือว่าใช้ได้ครับ ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องนะสำหรับสไตรเกอร์ที่มีความครบเครื่องและมันก็เข้ากับ meta ของ FIFA Online สี่ด้วยนะครับผม เพราะว่าไอ้มิชี่มาชูยี่เนี่ยมันเป็นนักเตะที่ยิงนอกกรอบเขตโทษได้ดีด้วยนั่นเองนะครับ และเรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยกินเต็มนะครับสำหรับมาชูยี่นะโหม่งเก่งมากๆครับผม ก็คงหมดไปแล้วนะสำหรับมิชี่มาชูยี่นะครับ ก็ ดูดิ การที่ผมอธิบายทุกคนฟังขนาดนี้อาจจะดูเวอร์นะครับ แต่ว่าผมมองว่าข้อเสียของมาชูยี่นี่มันมันมีให้เห็นน้อยจริงๆว่ะ <laughs> มันมีให้เห็นน้อยจริงๆอ่ะ คือแปลกไหม <laughs> แปลกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบมาชูยี่หรือใครที่กำลัง full เชลซี full เอ่อประเทศเบลเยียมเนี่ย ผมมองว่ามิชี่บาชูยี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่าจะตอบโจทย์และสามารถเอามายืนคู่กับโรเมลูลูกากูปี Best of Europe ได้อย่างง่ายดายเลยครับ เก่งพอๆกันเลยว่ะ จริงๆนะมันไม่ มันไม่ได้อ่อนเลย มันเก่งมากนะครับ เมื่อเทียบกับค่าพลังนะครับ เก่งเก่ง เก่งเกิน เก่งเกินคาดอะ ต่อมานะครับผม อันนี้เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์และทีเด็ดมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตามผมมาในสักพักนึงเนี่ย ใครที่ได้ดู stream ผมใน Facebook Fanpage นะครับ ทุกคนก็มักจะเอ่อเห็นผลเห็นผมพูดย้ำนักย้ำหนานะว่าในปี Best of Europe นักเตะที่น่าสนใจมากๆอีกคนหนึ่งที่ไม่แพ้กันเมื่อเทียบกับนักเตะระดับท็อปด้วยกันเอง นั่นก็คือ Ross Barkley ปี Best of Europe นั่นเองนะครับผมซึ่งเห็นค่าพลังและคาดหวังไว้เยอะมาก แล้วพอได้ใช้เนี่ยไอ้ ไอ้บ้า คือมึงเก่งไป มันเก่งจริงๆนะครับสำหรับ Ross Barkley นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นกองกลางที่ครบเครื่องมากๆ ไม่ว่าคุณจะเอามาเล่นเป็น Playmaker เล่นเป็นหน้าต่ำในขณะที่ผมทำคลิปรีวิวนี้อยู่ ผมเอาไปเล่นเป็น striker กองหน้าตัวเป้ายังเล่นได้เลย เรียกได้ว่า Ross Barkley เนี่ยหนึ่งเป็นหนึ่งในตัว โอ พี อีกคนหนึ่งนะที่มีความครบเครื่องครับ แล้วก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง แล้วก็เล่นได้ดีทุกตำแหน่งนั่นเอง เป็นนักเตะที่เข้ากับ meta ได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ถ้าเกิดให้เทียบก็อารมณ์เหมือนกุลลิตบัลลักกอเลสกาอะไรประมาณนี้นะครับ พอพ็อกบาประมาณเนี้ยคือ Ross Barkley เนี่ยมึงติด top อยู่หนึ่งในนั้นเลยเว้ย อาจจะฟังดูอวยจนเวอร์เกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ถึงค่าพลัง แล้วก็จะมาอธิบายแล้วก็สรุปให้เห็นอย่างชัดเจนนะว่าทำไม Ross Barkley ถือว่าเป็นหนึ่งใน นักเตะที่ครบเครื่องขนาดนี้นะครับ สำหรับ Ross Barkley เนี่ยก็เรียกได้ว่าจุดเด่นของเขานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงพลังแฝงก่อนแล้วกัน ก็มีพลังแฝง long shot taker แล้วก็ technical dribbler นั่นเองนั่นก็หมายความว่าเป็นนักเตะที่ยิงนอกกรอบเขตโทษได้ดี รวมไปถึงเมื่อได้ดวลเดี่ยวกับกองหลังฝั่งตรงข้ามหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสเอาชนะได้อย่างง่ายดายนะครับซึ่งกองกลางที่มีพลังแฝงนี้นั่นก็หมายความว่าเรื่องการเลี้ยงบอลการควบคุมบอลหรือความคล่องตัวของเขาเนี่ยจะดีด้วยนะครับ แต่ประเด็นคือ Ross Barkley เนี่ยเป็นนักเตะที่สรีระสูงเออคือสรีระตัวใหญ่มากนั่นแหละนะครับผมก็ สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะ แล้วก็น้ำหนักถึง แปดสิบเจ็ด นะครับ จึงทำให้แน่นอนครับ การที่นักเตะสูงใหญ่ขนาดนี้ข้อได้เปรียบก็คือความแข็งแกร่งมันต้องได้เปรียบอยู่แล้ว และมึงยังจะมีความคล่องตัวด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะ แข็งแกร่งถึง เก้าสิบแปด สมดุลถึง หนึ่งร้อยห้า และสรีระที่สูงใหญ่ขนาดนี้เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งและก็เสียบอลได้ยากมากๆนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วนักเตะที่สูงใหญ่ขนาดนี้มีความแข็งแกร่งขนาดนี้ความเร็วมักจะไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับลอสบาร์คลีย์ไม่ใช่นะครับลอสบาร์คลีย์เป็นนักเตะที่มีความเร็วกับ speed ต้นที่ดีมากๆนะ ความเร็ว เก้าสิบสี่ speed ต้นสูงถึง เก้าสิบสอง นั่นเองนะครับผมจึงทำให้เรียกได้ว่าลอสบาร์คลีย์เป็นนักเตะที่ครบเครื่องจริงๆ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งเป็นนักเตะเขาเรียกว่าอะไรเข้ากับ meta นี้มากๆนะ มีความเร็วมีความคล่องตัวพลิ้วไหวดังสายน้ำมี skill move สูงถึงสี่ดาวเล่นท่าไหนก็ได้และยังจะสูงใหญ่อีกจึงทำให้แน่นอนครับแข็งแกร่งนะและเรื่องลูกกลางอากาศก็เป็นลูกหากินพี่แกเลยนะเว้ยเรียกได้ว่ามันเก่งแล้วมันครบเครื่องมากๆและไม่หนำซ้ำแม่งยังจะถนัดสองเท้าอีกจึงทำให้ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลทะลุทะลวงการเปิดบอลจากริมเส้นรวมไปถึงการยิงจบสกอร์นั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นในกรอบเขตโทษหรือนอกกรอบเขตโทษไม่ว่าจะเป็นเท้าขวาหรือเท้าซ้ายทำได้ดีหมดเลยครับคือมันเก่งจริงๆนะ <laughs> มันเก่งจริงๆคือถ้าเกิดใครกำลังหานักเตะระดับ top แต่ว่าเออเป็นนักเตะนอกสายตาใครหลายๆคนอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ top tier ขนาดนั้นแต่ถ้าใช้แล้วจะรู้สึกว่าเล่นแล้วมันสนุกมากๆแน่นอนผมก็แนะนำทั้งคู่เลยนะทั้งมิชี่บาชูยี่นะครับแล้วก็ลอสบาร์คลีย์นะก็ทั้งคู่เรียกได้ว่าเก่งมากๆจริงๆและเป็นนักเตะที่เข้ากับ meta เกมนี้อย่างแรงเลยนะครับมีความเร็วแข็งแกร่งตัวใหญ่มีความคล่องตัวลูกกลางอากาศโหม่งบอลก็แม่นยำคือครบเครื่องอ่ะ <laughs> ครบเครื่องจริงๆนะครับสำหรับทั้งคู่เลยนะ เรียกได้ว่าข้อเสียคืออะไรนะครับ <laughs> ผมยังไม่เจอจริงๆนะเว้ยฟังก็ดูเวอร์อีกแหละแต่ว่าก็ดูในไฮไลท์เอาแล้วกันนะคือเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วอ่ะคือมาชูยี่ก็เป็นกองหน้าที่ค่าพลังดีนะครับแล้วก็ เอ ไอ ก็ค่อนข้างดีนะคือยืนถูกที่ถูกทางตลอดเวลานะครับแล้วก็มันมีความเร็วที่ดีแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ไปกับบอลได้ดีมีความคล่องตัวใช้ skill ได้หลากหลายด้วยซ้ำนะก็ มัน <laughs> มันฟังแล้วดูเวอร์จริงๆนะเว้ยแต่ มันเก่งจริงๆว่ะมันเก่งมันเก่งจริงๆส่วนไอ้ลอสบาร์คลีย์เนี่ยก็คือเอาจริงๆนะคือเอามาสำรองแทนกุลิตเอามาสำรองแทนบัลลักได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยเผลอๆอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับในตำแหน่ง Playmaker นะแล้วก็ไปถอยกุลิตให้มาเล่นเป็นตัว ซี เอ็ม Box to Box นะครับหรืออาจจะเป็นตัว Holding คือเอาไปยืนเป็นเกมรับก็อาจจะดีกว่านะเพราะว่าบาร์คลีย์เนี่ยผมมองว่ามันครบเครื่องก็จริงครับแต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยบาร์คลีย์อาจจะมีลูกดื้อลูกชนแค่ความแข็งแกร่งเขาเท่านั้นนะเพราะว่าบาร์คลีย์อาจจะไม่ใช่เอ่อกองกลางที่เข้าปะทะได้ดีขนาดนั้นเมื่อเทียบกับกองกลางคนอื่นเขาแต่ถ้าถามว่ามันยืนได้ไหมก็ได้ <laughs> ก็ยืนได้นะครับผมเพราะอย่างที่ผมบอกเลยนักเตะที่มีความครบเครื่องมันเป็นนักเตะระดับ top tier จริงๆก็คือ แค่ครบเครื่องอะนึกออกป่ะแล้วมันทำได้หลากหลายตำแหน่งเอาไปเล่นตรงไหนก็ได้แล้วก็เล่นได้ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับลอสบาร์คลีย์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ อยากจะมานำเสนอเพื่อนๆจริงๆนะผมว่ามันเก่ง <laughs> มันเก่งเกินไปจริงๆนะครับผม ก็คงหมดไปแล้วนะสำหรับสิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอนะทั้งมิชี่บาชูยี่รวมไปถึงลอสบาร์คลีย์เลยครับครบเครื่องมากๆนะแล้วก็อยากให้ลองใช้กันดูนะเพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับเกม FIFA Online สี่เนี่ย นอกจากที่นักเตะจะมีความเร็วที่ดีมีเออสกิเออสรีระที่สูงใหญ่อะไรเงี้ยนะครับรวมไปถึงมีความคล่องตัว skill move ที่หลากหลาย สามารถใช้ทักษะได้มากมายก็จริงนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่นักเตะระดับ top tier เนี่ยมันไม่มีนั่นก็คือความสามารถที่ถนัด สอง ทางนั่นเองนะครับ ซึ่งมาเอมิชี่มาชูยี่รวมไปถึงลอสบัคลี่อ่ะมันดันถนัด สอง ทางด้วยไง จึงทำให้ไอ้สองคนนี้มันเป็นนักเตะที่ค่อนข้างน่าเล่นนะ ต่อให้อาจจะไม่ได้ full เชลซีหรือเบลเยียมนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกแหละ ลองใช้กันดูแล้วกันนะ ก็ <laughs> ลองเอาสิ่งที่ผมสรุปมาให้ฟังเนี่ยเอาไปพิจารณาดูเอาแล้วกันนะว่ามันมัน work ไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมก็พูดให้เห็นถึงภาพรวมนะแล้วว่าเออความรู้สึกที่ได้ใช้ลุย ranking จริง ๆ นะครับ ก็อยากจะบอกว่ามันเก่งมากๆจริงๆนะ อันนี้คือผมเล่นแค่ประมาณ เออห้าถึงหกตาเองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ดูดิ <laughs> ดูความยาวของคลิปดิ แม่งแบบ <laughs> ยิงกระจายไวป่วง และแม่งเป็นนักเตะที่เก่งจริง ๆ ว่ะ โอเค หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วจริงๆนะครับ ก็ต้องขอโทษนะ เพราะว่าไฮไลท์ตัดมาเยอะแล้ว เออ สิ่งที่ผมอยากจะมาพูดเนี่ย มันก็มีแค่นี้แหละ เพราะว่าข้อเสียมันไม่มีให้พูดนะ <laughs> ข้อเสียมันไม่มีให้พูดก็เลยไม่ได้พูดกันนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับอ่า channel นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ คลิปก็อาจจะไม่ได้ลงมาให้ทีๆเหมือนทุกๆครั้งแล้วนะครับ แต่ก็จะพยายามลงนะครับ ส่วนผมก็มีโปรเจกต์นะ แล้วก็มีแผนที่อยากจะทำรีวิวกองหลังบ้างนะ เพราะผมรู้สึกว่าเกม FIFA Online สี่เนี่ย ตำแหน่งที่มันโดดเด่นเลยก็คือตำแหน่งตัวเกมรุกกับเกมรับที่โดดเด่นหลักๆเลยคือกองหน้ากับกองหลังนะ ผมมองว่ากองกลางเกมเนี้ยมันเหมือนเหมือนกันทุกคนว่ะ ก็คือแบบ เออต้องเร็วต้องตัดบอลดีแข็งแกร่งยิงไกลดีจ่ายบอลดีอะไรอย่างเงี้ยแม่งทำได้แทบทุกคน แต่ว่าผมมองว่ากองหน้ากับกองหลังเกมเนี้ยมันมีจุดเด่นที่ค่อนข้างหลากหลาย และก็แตกต่าง แล้วมันก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ คนคนนั้นไปนะครับในตำแหน่งทั้งกองหน้าและกองหลังเลยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยกองหลังก็น่าสนใจนะที่อยากจะเอามาทำเดี๋ยวไว้ก็ฝากรอด้วยแล้วกันนะ ว่าผมจะทำหรือเปล่าซึ่งก็ตั้งใจว่าจะทำนั่นแหละ <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนเอ่อ Facebook Fanpage นะครับผมก็สามารถไปติดตามได้นะ ผม stream ทุกวันสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ ไปแล้วชิไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมเจอกันในคลิปหน้า <laughs> นอกเรื่องซะเยอะเลยนะครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมนะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่ติดตาม คลิปอาจจะไม่ได้ลงทีเหมือนเดิม แต่ก็จะพยายามลงนั่นแหละครับ ไม่หายไปไหนนะ อยู่เหมือนเดิม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับชิ ผมไม่ไปสักทีไปเถอะ